สวัสดีค่ะ พบกับยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ถึงแม้จะไม่เห็นหน้ากันก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายนาวจะมาพาเพื่อนๆชมการ ต่อยอดตั้งแท่นที่ยายมะนาวทำไว้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสถานการณ์นะคะว่า หลังจากที่เราต่อยอดตั้งแท่นไว้ได้สักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้ว ชวนชมที่เราทำการเสียบยอดต่อยอดนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆชม สองอย่างนะคะเพื่อนๆกับการตั้งแท่นแล้วก็การ ต่อยอดนะคะเพื่อนๆต่อยอดในณที่นี้ก็คือยายนาวทำเป็นการต่อยอดแบบที่ว่า ไม่ได้ตั้งแท่นแบบที่ว่ามัดถุง คลุมยอดเลยนะคะเพื่อนๆยายนาว จะพาเพื่อนๆมาชม การทำการต่อยอดแบบที่ว่าตอนนะคะเหมือนว่ากิ่งตอนแต่ไม่ใช่ตอนนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือนี่ค่ะที่ยายนาวทำไว้นะคะรู้สึกว่าเขาติดแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มติดแล้วแต่ยายมะนาวไม่ได้ถ่าย ช่วงที่ยายนาวทำ วิธีทำให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆเนาะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูว่าการทำการเสียบยอดแบบนี้ก็คือทำกันได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆสังเกตว่าตอนนี้ก็คือเขาติดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เริ่ม กล้องไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ค่ะทุกคน ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ก็ ขออภัยเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะคือเขาเขาเริ่มติดแล้วค่ะทุกคนนี่ นี่นะคะ ยอดเขาแตกออกมาแล้วคือยายมะนาวทำการ ตัดนะคะ เหมือนว่าลำต้นเขาอยู่ตรงนี้กิ่งนี้ยังเล็กอยู่ยายมะนาวยังไม่ได้ทำนะคะ ยายมะนาวจะตัดตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเราจะนำนำกิ่งกิ่งยอดที่ สายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ ต้นต้นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะยอดดอกซ้อนเราจะตัดยอดเหมือนว่ายอดอย่างเงี้ยเราจะตัดเอาเลยนะคะตัดเอาช่วงนี้ช่วงนี้มานี้ เราจะตัดเลยเพราะว่าการตัดทดยอดตัดทดยอดถ้าตัดยอดทิ้งเลยทีนี้เรามีต้นชนชมอยู่เราก็เสียดาย อ่าสีดอกซ้อนของเขานะคะเพื่อนๆยายนาวก็ จะนำยอดเพราะว่ายอดเขาเป็นยอดเล็กๆนะยอดเล็กๆทีนี้มันจะพอดีกับอ่ากิ่งก้านที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆยายนาวก็ จะนำยอดที่เหลือ มา ตัดตรงนี้นะคะเหมือนว่าเราจะตัดเนี่ยค่ะตัดก้านตัดก้านออกนะคะตัดก้านออกพอตัดก้านออก ทิ้งนะคะส่วนนี้ถ้าเราไม่ทิ้งเราก็เอาไปชำได้ เราก็จะตัดให้เหลือให้เหลือประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแต่ตรงนี้จะทำเป็นการตั้งแท่นนะคะตั้งแท่นตัดเป็นข้อๆแล้วเอามาห่อหุ้มนะคะเพื่อนๆพอตั้งแท่นเสร็จปุ๊บ พอเขาติดเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือการตั้งแท่นค่ะทุกคน นี่คือการติด ติดแล้วเนาะค่ะเนาะ คือการตั้งแท่นยังมีรอยเนี่ยค่ะ รอยของเขาก็คือ เขาติด ติดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือติดแล้ว แตกยอดออกมาอย่างสวยเลยค่ะ ได้ตาสองข้างเลยค่ะเพื่อนๆ กับการตั้งแท่นที่ยายยายนาวทำไว้นะ ได้นี่ข้างนี้ข้างนี้ ก็เป็นยอดออกมา เขาก็พร้อมที่จะแตกออกมาเรื่อยๆค่ะ นี่คือ ตาของเขา ฝั่งนี้ก็คือ ทำใหม่ ฝั่งนี้ทำพร้อมกัน แต่เขาฝ่อเขาไม่ติด เราก็สามารถแก้แล้วก็ทำใหม่ได้ แล้วทีนี้ สำหรับต้นนี้นะคะ ทุกคน ต้นนี้มีทั้งการตั้งแท่น แล้วก็การเสียบยอด เสียบยอดนะที่นี้ เราตัดกิ่งนี้ ตัดทิ้งเลย พอตัดทิ้งปุ๊บ เราได้ยอดตรงนี้ ยอดนะที่นี้ยอดตรงนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆ เป็นสายพันธุ์ดอกซ้อน เป็นดอกซ้อน ต้นนี้จะดอกไม่ซ้อน เป็นชนชมธรรมดานะคะ ยายนาวก็ตัดยอดออกนะคะ ยอดออกแล้วก็เอาไปชำนะคะ ไปชำให้เป็นตอให้เป็นต้นใหม่ ตัดออกปุ๊บแล้วก็ ให้เป็น ผ่ายายมะนาวจะผ่าครึ่งนะคะ ผ่าผ่าตรงกลางเนี่ยค่ะ ผ่าตรงกลางลำต้น ยายนาวก็จะนำยอดที่ยายนาวได้มาจากต้น ซ้อนนะคะ จากดอกซ้อน แล้วก็นำมาทำเป็น ฉลามนะคะ ทำเป็นฉลามแล้วก็มานำนำมาเสียบลงตรงที่เราผ่านะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นำมาเสียบ รู้สึกว่าตัวนี้ สำหรับมือใหม่ คนที่ยังต่อยอดตั้งแท่นไม่เป็น จะง่ายกว่ากับการ จะง่ายกว่า การที่เราตั้งแท่นแบบนี้นะคะทุกคน การที่ตั้งแท่นแบบนี้บางทีก็ จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ แต่ว่ายากก็ยากนะคะเพื่อนๆ มันก็มีการเสี่ยงเสี่ยงสูง ความเสี่ยงสูงกว่าที่เราทำแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ ความเสี่ยงจะไม่สูงเท่ากับทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ยังเป็นอัตราเสี่ยงว่าเขาจะฝ่อหรือเปล่า เขาจะเน่าหรือเปล่านะคะ การที่ การตั้งแท่นที่ไม่เน่าเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กล้องไม่ค่อยโฟกัสค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือติดแล้วนะคะ แตกตาออกมาแล้ว กล้องไม่ค่อยโฟกัส ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ค่ะทุกคน ตัวนี้ก็คือติดแล้วค่ะเพื่อนๆ แตกตาออกมาแล้วเห็นไหมคะ เริ่มแตกตาออกมาแล้ว ตัวนี้ก็แตกแตกตาออกมาแล้ว นี่ก็คือการตั้งแท่น นี่ค่ะ เขาติดแล้วค่ะ ตัวนี้ติดแล้วมีแต่เราจะแกะถุงพลาสติกออกนะคะ ทำแค่สิบห้าหรือว่ายี่สิบวัน เขาก็ จะติดนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือ ตอนนี้การตั้งแท่นก็คือ โอเค ก็คือติดแล้วนะคะ ทุกคน กล้องยายนาวไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือติดแล้วเนี่ย จะเป็นรอยนี่ค่ะ ตาออกตาออกนะคะ ติดแล้วเราก็จะแกะถุงพลาสติกออกให้เขานะคะ แตกยอดแบบนี้ การที่เราทำตั้งแท่นเราไม่ต้องให้น้ำนะคะเพื่อนๆ เรางดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เก็บมาที่ร่มเนี่ยค่ะ กับการอันนี้เป็นการเสียบผ่านะคะ ผ่ายอดนะคะ ผ่ายอดแล้วก็นำยอดที่ เราไม่ต้องตัดยอดทิ้งนะคะนำยอดที่ที่เรามีอยู่แล้วก็เอานำมาเสียบ นะคะ เสียบที่ จุดที่เราผ่านะคะ เสียบแล้วเราก็นำถุงพลาสติก เหมือนว่าเป็นตอนนะคะ เหมือนว่าเป็นเราทำต่อตอนนะคะ เป็นอ่า เป็นตอน ตอนกิ่งนะคะเพื่อนๆแต่แต่ทีนี้การตอนกิ่งเราก็จะมีถุง อ่าถุงใส่ดินนะคะ มาห่อหุ้ม แต่ทีนี้ยายนาวทำการเสียบยอด แบบที่ว่ามัดเลยนะคะ ผ่านะคะ มัดผ่ายอดนะคะเขาเรียกว่าผ่ายอดนะคะ ผ่ายอดเสียบกิ่งนะคะเพื่อนๆติดไวเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ทำง่ายสำหรับมือใหม่ เราจะตัดให้ ตัดยอดมาแล้วก็ทำ ตัด เฉียงนะคะสองข้างให้เป็นฉลามนะคะ ให้เป็นฉลามแล้วเราก็นำมาเสียบตรงตอที่เรามีอยู่ผ่ากลางนะคะ เพื่อนๆเสียบลงตรงกลาง ให้แน่นเสียบแล้วเราก็มัดถุงพลาสติกนะคะ ให้แน่นนะคะ งดน้ำนะคะ ไม่ต้องให้น้ำงดน้ำเลยนะคะ เพราะว่า แผลนะคะ กลัวแผลของเขาจะ เน่านะคะ เริ่มติดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือติดแล้วนะคะทำแค่สิบห้าวันเนี่ยค่ะ ยอดออกมา แผลดีไม่บวม ไม่บวมไม่เน่านะคะ แผลแห้งไม่เน่า เพราะว่ายายนาวทำแล้วงดน้ำนะคะ ก็ดีทั้งสองอย่างค่ะ ดีทั้งสองอย่างและสองแนวยายนาวก็ทำดู อันนี้ก็เริ่มติดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือ ตัวนี้ก็คือเริ่มติดแล้วกับการตั้งแท่นตัดเป็นข้อๆแล้วเราก็ ยอดของเขายาวยายนาวก็จะตัดเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วก็เอานำมาวางนะคะนำมาวางชวนชมก็จะได้เป็นการตั้งแท่น โดยวิธีนี้ค่ะ นี่ก็คือการตั้งแท่นที่ติดแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือโอเคแล้ว แกะถุงพลาสติกออก ตัวนี้ก็เริ่มแตกตาออกมาแล้ว ก็จะ แกะถุงพลาสติกออกนะคะ นี่คือ คือยายมะนาวทำไว้นะคะ ก็มัดถุงนะคะ นี่ก็เริ่มจะติดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ เริ่มจะติดไม่เน่านะคะ ทุกคนสังเกตให้ดี ดึงให้ตึงนะคะ ดึงให้ตึงแล้วก็ผูก ผูกถุงผูกปลมให้แน่นนะคะ เพื่อนๆกับการตั้งแท่นแต่ละครั้งนะคะ เพื่อนๆดึงให้แน่น ดึงให้ให้แน่นๆดึงให้ตึงๆนะคะ ให้แผลของเขาชิดกันกับ ตอที่เราตัดที่เราจะเอามาตั้งแท่นนะคะ เพื่อนๆดึงให้ตึงๆดึงให้แน่นๆเลยนะคะ เพื่อนๆเพราะว่า เขาจะได้แนบกันแนบกันสนิทนะคะแนบอย่างสนิทแล้วก็ เขาจะได้ไม่ ไม่หลุดนะคะไม่เน่านะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าติดติดทั้งหมดแล้วค่ะพวกนี้ก็คือทำมาได้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะต้นนี้ทำหนึ่งอาทิตย์นะคะต้นนี้ทำหนึ่งอาทิตย์ต้นนี้ทำมา ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะสิบวันรู้สึกแตกไหมคะ แตกยอดแล้วนะคะกับการเสียบยอดแล้วก็กับการนั่งแท่นนะคะเพื่อนๆนั่งแท่นหรือว่าตั้งแท่นอ่า ชวนชมสายพันธุ์ ดอกซ้อน กับสายพันธุ์ ฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆเราก็ทำกันได้ง่ายๆค่ะทุกคนกับการ ที่เราอยากได้เป็นแฟนตาซีหรือว่าไม่แฟนตาซี เราทำกันง่ายๆค่ะเพื่อนๆทำได้ง่ายๆทำได้ทุกคนค่ะเพื่อนๆลองศึกษาหาข้อมูลนะคะลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะเพื่อนๆกับการที่เราทำการตั้งแท่นต้นชวนชมเพราะว่ากิ่งและยอดถ้าเราตัดทิ้งเราก็เสียดายแต่ถ้าเรามีนะคะนี่เห็นไหมคะ ยายนาวก็จะตัดออกกิ่งไหนที่ยาวยายนาวก็จะตัดทดกิ่งทด ออกตัดยอดทิ้งนะคะไม่ไม่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะเพื่อนๆเราก็เอานำไป อ่าใส่กับต้นอื่นได้เราสามารถทำไป อ่าตั้งแท่นกับต้นอื่นได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆกับต้นชวนชมของเรานะคะทุกคน เพราะว่า หลายๆบ้านก็จะมีต้นชวนชมทั้งสายพันธุ์ดอกซ้อนและไม่ดอกซ้อนนะคะทุกคนวิธีทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆอย่างที่ยายมะนาวเล่ามานะคะทุกคนทำการเสียบยอดกับการตั้งแท่นการเสียบยอดถ้ามือใหม่ก็จะทำได้ง่ายกว่านะคะทุกคนแล้วก็ยอดที่เราตัดทดกิ่งนะคะ เราจะไม่ได้ทิ้งเนาะเราก็นำไปเสียบยอดตั้งแท่นกับต้นอื่นได้นะคะเพื่อนๆเนาะทำได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆยายนาวคิดว่า เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อ่าถ้ายังไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปดูคลิปอ่าเก่าๆของยายมะนาว อี พี เก่าๆที่ยายมะนาวทำมานะคะเพื่อนๆว่าวิธีทำทำอย่างไรแต่วันนี้ยายมะนาวมาเล่าคร่าวๆนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้เข้าใจได้เห็นว่าการที่เราทำการต่อยอดตั้งแท่นนั้นติดแน่นอนค่ะทุกคนติดแน่นอนถ้าเรามีต้นต้นตอนะคะต้นอย่างเช่นต้นอย่างเงี้ยเนี่ยต้นนี้นะคะ เนี่ยเราก็สามารถไปตั้งแท่นได้เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ธรรมดาดอกไม่ซ้อนเราอยากได้ต้นนี้มาใส่ต้นนี้เราก็ตัดยอดต้นนี้มาเสียบกับต้นนี้เราก็สามารถทำได้ค่ะเนาะง่ายๆค่ะทุกคนติดแน่ๆค่ะติดแน่นอนแต่ถ้าถ้าจะให้ดีนะคะเพื่อนๆการตั้งแท่นต้นชวนชมนะคะให้ทำช่วงที่ฝนไม่ชุกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าข้อของเขาหรือว่าตอของเขา จะไม่เน่านั่นเองค่ะจะคลายน้ำได้ดีนะคะถ้าหน้าแล้งเป็นหน้าแล้ง ฝนไม่ชุกอย่างเงี้ย ชวนชมของเราก็จะติดง่ายติดไวกว่าในช่วงฤดูฝนนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ สีงามไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ วิธีตั้งแท่น วิธีเสียบยอดทำได้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูศึกษาข้อมูลที่ยายนาวทำคลิปที่ผ่านมา เอามาทำลองดูสำหรับคนที่เสียดายยอดเสียดายกิ่งต้นชวนชมที่เราตัดออกแล้ว ก็นำมากลับทำการตั้งแท่นหรือว่าเสียบยอดได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ช่องยายมะนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย